ขอความสุขความเจริญจงมีต่อคณะศรัทธาวัดป่าธัมมานุสรณ์ วัดป่าสังฆานุสรณ์สุโขทัยทุกคนทุกท่าน เรื่องราวเล่าสู่กันฟังตอนนี้เป็นตอนที่ สี่สิบสอง ซึ่งเราก็เล่าเรื่องเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่น่ารู้น่าก็น่าทำความเข้าใจ น่าศึกษาหลายๆอย่างเก็บไว้เป็นประสบการณ์ที่เกี่ยวเนื่องกับ การสร้างวัดป่าธัมมานุสรณ์วัดป่าสังฆานุสรณ์เรื่อยมา เป็นเวลา สี่สิบเอ็ด ตอนผ่านมาแล้ว ตอนนี้ก็เป็นตอนที่ สี่สิบสอง ว่าด้วยเรื่องของ บ่อน้ำโบราณ หลังวัดป่าสังฆานุสรณ์ศรีสัชนาลัยสุโขทัย ตอนที่ สี่สิบสอง นี้ <coughs> เป็นเรื่องที่ เป็นเพียงนิมิต แต่ว่ายังไม่พบของจริง แต่ว่าก็จำเป็นจะต้องนำมาบันทึกเสียงกันไว้ก่อนเนื่องจากว่า เผื่อว่าในอนาคต ได้พบสิ่งนี้ขึ้นมาจริงๆก็จะได้ มี สิ่งที่ยืนยันได้ว่าเราได้คุยเรื่องนี้ไว้ก่อน เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจบางสิ่งบางอย่างที่มาตรงกันโดยที่ ไม่ได้คุยกันไว้ก่อน สำหรับเรื่องของบ่อน้ำโบราณที่ด้านหลังวัดป่าสังฆานุสรณ์ศรีสัชนาลัยนี้ เป็นเหตุนิมิต นิมิตจากสมาธิบ้างเป็นนิมิตฝันบ้าง จากบุคคลหลายคน แล้วก็มีเรื่องแปลกๆที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับบ่อน้ำโบราณนี้หลายกรณีหลายครั้งเหมือนกันที่หลายๆคนได้พบเจอ เรื่องราวก็มีว่า ตอนที่อาตมาเจ้าวาดวัดป่าธัมมานุสรณ์ได้มาสร้างวัดสาขาที่ศรีสัชนาลัย สร้างตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตอนนั้นก็มีสภาพเป็น ทุ่งนา ทุ่งนาตรงนี้เนี่ยตามใบโฉนดที่ดินของ เอ่อพ่อโปยกัดจิต มีจำนวน ยี่สิบ ไร่ แต่ว่า ก็รู้สึกว่าพอเรา ดูใบโฉนดที่ดินมาเทียบกับพื้นที่จริงก็รู้สึกว่า มันแปลกไปพอสมควร ที่แปลกนี่ไม่ใช่เรื่องอัศจรรย์อะไรเพียงแต่ว่า ที่ดินเนี่ยเป็น เป็นรูปห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยม เอ่อแล้วก็เป็นเส้นตรง แต่ละเหลี่ยมนี้ก็จะตรงตรงตรงตลอดแต่ว่า เรามาดูแปลงนาของเรายี่สิบไร่เนี่ย แปลงนาจริงเนี่ยมันเส้นเส้นรอยต่อมันโค้งตลอด ก็แปลกใจอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะทำไม แปลงนาของเรากับใบโฉนดมันไม่ตรงกัน มันเป็นเส้นโค้งมันไม่ใช่เส้นตรงแต่ในใบโฉนดเราเป็นเส้นตรง ตอนที่มาสร้างเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่ก็เป็นทุ่งนาแล้วก็ ค่อนข้างจะเป็นแหล่งเก็บเก็บน้ำ น้ำที่ไหลมาจากทางอื่นตรงนี้จะเป็นที่ลุ่มอยู่สักหน่อยหนึ่ง แล้วก็มีก้อนศิลาแลงค่อนข้างมาก เป็นทุ่งทุ่งโล่งๆด้านหลังเนี่ยก็มีสระน้ำ ดูเหมือนว่าตอนนั้นจะมีความยาวอยู่ประมาณสัก ประมาณสิบกว่าเมตรสิบห้าเมตรอาจจะได้ อ่าแล้วก็ความกว้างก็คงประมาณสัก สักหกเมตรเป็นเป็นสระน้ำเดิม แล้วก็ตื้นเขินไป มีศิลาแลงเป็นเอ่อเป็นขอบสระ มีต้นไม้ขึ้นครึ้มสภาพเหมือนกับเกาะอย่างนั้น เราเห็นตอนแรกเราก็รู้สึกว่ารู้สึกดี เพราะว่าเราอยากจะให้ข้างหลังเนี่ยครึ้ม มีมีลักษณะเหมือนคล้ายภูเขาแต่จริงๆมันไม่ใช่ภูเขาเป็นเนินขึ้นมาเตี้ยๆเท่านั้นเองแล้วก็ มีต้นไม้ใหญ่ขึ้น พอมองไปแล้วก็มีลักษณะคล้ายเกาะ คล้ายๆกับเกาะคำชะโนดที่อุดรธานี ตอนนั้นนี่ก็มีมีปริมาณต้นไม้ค่อนข้างมากแต่ว่าตอนหลังก็ ตัดไปบ้างแล้วก็ปรับปรุงภูมิทัศน์ไปบ้างก็เลยเหลือเล็กลง ตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่า น่าจะมีอะไรพิเศษอยู่ทางด้านหลังความรู้สึกคิดอย่างนั้นแต่เราก็ไม่รู้จะมีอะไรบ้าง มาเริ่มบวงสรวงแล้วก็เริ่มสร้างกัน เริ่มปรับพื้นที่ ปรับพื้นที่นี่ก็ใส่รถแบคโฮ มาขุดสระแล้วก็เอาดินขึ้นมาถม ถมบริเวณกลางลานวัดเพื่อที่จะสร้างในจุดที่เอ่อเป็นศูนย์กลางก่อน แล้วไปถมทางด้านทิศใต้เพื่อจะสร้างศาลาก็สร้างกุฏิของพระ หลังจากที่ถมถมไปแล้วก็ พื้นที่ยังใช้อะไรไม่ได้เพราะว่าถมแล้วก็ต้องปรับให้เรียบ ต้องตากดินให้แห้งจึงจะสามารถทำการก่อสร้างได้ไม่งั้นก็ อาคารต่างๆมันจะทรุด คราวนี้เนี่ยตัวอาตมาเองก็ต้องอาศัย นอนกระท่อม ซื้อกระท่อมไม้ไผ่แล้วก็มีหญ้าคามุงมุงหลังคาเอามานอน ซื้อกระท่อมเล็กๆอีกอ่าเป็นกระท่อมย่อยๆเอามาให้คนงาน พักบ้าง มาให้ สามเณรพักบ้าง ให้คนอื่นพักบ้าง ก็เพิ่นว่ามีกระท่อมเหลืออยู่หนึ่งกระท่อม ก็ไปไว้ทางด้านหลัง แต่ว่าพอใช้ไปใช้ไปก็ผุพังขึ้นมา จากนั้นนายช่างสมหวัง ซึ่งเป็นช่างประจำวัดป่านี่ก็ เอาสังกะสีเอาไม้ต่างๆมา ทำเป็นที่พักชั่วคราว เป็นเป็นที่พักอยู่ติดกับพื้นดิน เอาสังกะสีมาตีข้างบน ตำแหน่งตำแหน่งของ กระท่อมที่นายช่างสมหวังทำนี่ก็อยู่ทางด้าน ด้านหลังวัด แต่อยู่มาฝั่งตะวันออกของ สระที่อยู่ด้านหลัง ตรงนั้นก็มีมีเรื่องที่แปลก หลังจากที่นายช่างสมหวังได้นำเอา วัสดุต่างๆไปทำ ที่พักเป็นเพิงพักชั่วคราวแล้ว ก็ไปนอนที่นั่น ตอนนั้นเนี่ยอยู่ในช่วงของการเริ่มต้นเริ่มต้นก่อสร้างวัดเพราะฉะนั้น เรื่องต่างๆภายในวัดก็ ยังทำไม่เรียบร้อยการไหว้เจ้าที่เจ้าทางการทำก่อสร้างจุดต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วจะต้องไหว้เจ้าที่ก่อน ต้องพรมน้ำมนต์ต้องทำพิธีก่อนจึงจะจะควรจะก่อสร้าง แต่ครั้นี้ก็เป็นที่พักชั่วคราวจึงไม่ได้ทำพิธีอะไร นายช่างสมหวังก็ ไปทำแล้วก็นอนที่นั่น ปรากฏว่าพอนอนไป นอนไปแล้วรู้สึกสัมผัสพิเศษ ก็คือ มีอยู่วันหนึ่งก็ฝัน ฝันบอกว่ามีผู้ชายร่างใหญ่ๆ ตัวโตๆเนี่ยเข้ามาบีบ มาบีบบริเวณคอ บีบเหมือนจะเอาให้ตายอย่างนั้นนะ แล้วคราวนี้พอพอบีบจนกระทั่งจะจะแย่แล้วนะนายช่างสมหวังก็นึกถึง ครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งอยู่ที่อำเภอ อำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ ชื่อหลวงพ่อสำเนียง เป็นพระเกจิดังของวัดบ้านดง ก็นึกถึงหลวงพ่อสำเนียงขึ้นมาพอนึกหลวงพ่อช่วยด้วยหลวงพ่อช่วยด้วยก็ปรากฏว่า ไอ้ตัวที่ดำๆที่มามาบีบเนี่ยก็หายไป จากนั้นก็ตื่น ตอนเช้าในช่างสมหวังก็มาคุยให้พระให้เณร ให้คนในวัดฟัง บอกว่ามีคนไม่ไม่ใช่คนเป็น เหมือนวิญญาณร่างใหญ่ๆมาบีบ มาบีบคอตอนที่ กำลังนอนบีบเกือบตายเลย เราก็เลยถามว่า โยมมีความรู้สึกว่า ผู้ที่มาบีบเขาเป็นใคร ในช่างสมหวังเขาบอกน่าจะเป็น เจ้าที่เจ้าทางหรือเฝ้าอะไรอยู่สักอย่างน่าจะเป็นอย่างนั้นเขาก็คิดอย่างนี้ พอวันต่อมา ก็ยังมี ความฝัน หรือมีการได้ยินเสียงอะไรแปลกๆตรงบริเวณกระท่อมที่ที่สร้างขึ้นเองตอนนี้ ก็คือใช้ ใช้ไม้ทำเสา แล้วก็มีหลังคาสังกะสี ตอนคืนก็มักจะมีเสียงดังเสียงเดินอะไรอย่างนี้ แม่ชีชมพู่ก็เคย ไปนอนที่นั่น ก็ปรากฏว่าก็ ได้ยินได้สัมผัสเสียง ได้ฝันเห็นบุคคลที่เฝ้าสถานที่ตรงนี้เหมือนกัน จากนั้น ก็นายช่างสมหวังนี่ก็ฝันต่อว่า มีวันหนึ่งนอนอยู่ ก็ฝันบอกว่าณตำแหน่งตรงที่ทำกระท่อมนอนนั้น มีบ่อน้ำโบราณ บ่อน้ำโบราณขนาดไม่ใหญ่มาก ถ้าถ้าเทียบกับคนก็คงประมาณสักเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ ร้อยห้าสิบเซนร้อยแปดสิบเซนประมาณนี้ไม่น่าจะถึงสองเมตรเป็นบ่อน้ำโบราณ แล้วตำแหน่งณจุดที่ทำกระท่อมตรงนั้นเนี่ย เป็น กุฏิพักสำหรับพระภิกษุแก่ชรารูปหนึ่ง พระภิกษุนี้ก็ใส่จีวรสีกลักอายุมากแล้ว ตรงนั้นนะกุฏินั้นก็เป็นโรงเป็นโรงเก็บยาสมุนไพร เป็นยาสมุนไพรโบราณต่างๆนะเขาเขาใส่ห่อใส่แพ็คเรียงเรียงเรียงเอาไว้เป็นชั้นๆชั้นๆแล้วพระภิกษุแก่คนนี้ก็ก็เป็นผู้เฝ้าตรงสถานที่ตรงนั้น ก็ถามบอกว่าพระแก่นี้กับไอ้คนตัวดำๆที่มาบีบนั่นคนเดียวกันไหมเขาบอกไม่ใช่ เขาบอกตรงนี้มีบ่อน้ำ แล้วน้ำข้างล่างนี่ก็ไม่รู้ว่าในบ่อนะมีอะไรบ้างแต่แต่รู้ว่าตรงนี้บ่อน้ำมีน้ำอยู่ข้างล่าง วันนั้นก็ฝันแล้วก็ผ่านไป ปรากฏว่า วันต่อมา ก็ฝันอีกขณะที่นอนอยู่ที่ บ่อน้ำตรงนั้น ก็ฝันบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง วัยกลางคน ร่างกายก็กำยำล่ำสัน ก็เดินมาแล้วก็มาบอกฟังบอกว่า หวยจะออกนะออกสามเก้า ก็คงจะเห็น ในช่างสมหวังอยู่ทุกวันทุกวันว่าเป็นคนทำงานทำงานถวายวัด เขาก็เลย คิดว่าคงจะมามาบอกเป็นการเอาบุญนะจะได้มีเงินใช้อย่างนี้ ปรากฏว่านายช่างสมหวังก็ไปซื้อ เรื่องหวยมันออกสามเก้าจริงๆแม่ชีชมพู่ก็เคยไปนอนที่ตรงนั้นก็ปรากฏก็มีคนมาบอกหวย บอกหวยสามเก้าเลขเดียวกัน อ่าก็ซื้อถูกด้วยกันทั้งทั้งทั้งสองคนเลยทั้งพ่อทั้งลูกเลย ได้เลขสามเก้า แต่ก็ยังไม่มีรายละเอียดอะไรที่เกี่ยวกับบ่อน้ำ แล้วก็ยังไม่มีรายละเอียดอะไรที่เกี่ยวกับคนที่เฝ้าตรงนั้น ว่าคนตัวใหญ่นั่นคือใครและคนที่มาบอกหวยคือใครก็ไม่ทราบ แล้วพระพระแก่ๆที่เฝ้า โรงเก็บยาสมุนไพรอยู่ตรงนี้คือคือพระอะไรอายุเมื่อไหร่ก็ไม่ทราบ จากนั้นก็ งานหล่อพระอันนี้ย้อนต้นไปนิดหนึ่ง งานหล่อพระประธานสมเด็จองค์ปฐม ที่อยู่บนเนินโบสถ์องค์สีขาวเป็นปางจักรพรรดินี้ หล่อเมื่อวันที่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ทีมงานที่เป็นทีมช่าง ช่างหล่อพระเขาก็มาประกอบ ประกอบแบบที่จะหล่อพระ ต้องมานอนที่วัดนี่หลายวันอยู่เหมือนกันนอนเป็นสัปดาห์ เขาบอกว่าไอ้ช่วง ช่วงก่อนที่จะหล่อพระเนี่ยต้องทำการประกอบแบบ แล้วก็ทยอยหล่อฐานขึ้นมา วันละเล็กละน้อยหล่อขึ้นมาเรื่อยๆเพื่อที่วันจริงวันที่สิบเก้าเนี่ย ก็จะได้หล่อเฉพาะส่วนขององค์ส่วนของเศียรจะเสร็จเสร็จเร็วขึ้น ในระหว่างที่เขาพักอยู่ที่วัดป่าสังฆานุสรณ์เนี่ยขณะตอนนั้นกำลังสร้างเนี่ย เขาบอกว่าเขาเห็น มีพระแก่ๆอยู่ในกระท่อม เห็นทุกวันเลย เห็นสวดมนต์อยู่เห็นทำอะไรอยู่เขาก็เข้าใจว่ามีพระอยู่ในนั้น แต่จริงๆแล้วไม่มีพระอยู่ที่นั่น ช่างสมหวังบางทีก็ไปนอนบางทีแม่ชีก็ไปนอนบางทีไอ้พัดก็ไปนอนบางทีโยมน้ำผึ้งก็เข้าไปนอนอย่างนี้ แต่ไม่มีพระอยู่ตรงนั้น นี่ก็เป็นเรื่องแปลกๆที่คนอื่นเขาเห็นกัน แต่คราวนี้ มีเรื่องที่มาประจวบเหมาะก็คือ มีโยมคนหนึ่งมาจากศรีสัชนาลัย จะเป็นอยู่ในเขตศรีสัชนาลัยหรือไปทาง อำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่อันนี้เราก็ไม่ไม่แน่ใจ ดูเหมือนว่าจะมาจากแม่สินหรือยังไงเนี่ยนะ ก็มา พาคณะมาทำบุญที่วัด โดยที่ไม่รู้จัก กันมาก่อนไม่รู้จักอาตมาไม่รู้จักใคร เดินทางมาทำบุญที่วัดได้ข่าวว่าชาวบ้านเพื่อนบ้านคนรู้จักมาทำบุญที่วัดป่าสังฆานุสรณ์กันมาก ก็อยากมา ก็พาก็มีญาติญาติมาคนรู้จักกันมา ขณะที่มาถึงเนี่ยอาตมาไปธุระข้างนอกยังไม่กลับ ก็ กลับมาก็นั่งรออยู่แล้ว คราวนี้ พออาตมาเข้าไปในศาลาก็มาคุยกัน เขาก็คุยฟังบอกว่าตอนที่รอพระอาจารย์อยู่เนี่ยมีความรู้สึกเนี่ยมันเป็นนิมิตเกิดขึ้น ในขณะนั้นก็ไม่ใช่เป็นเวลาของการนั่งสมาธิแต่ประการใดแต่ว่า โยมวันเพ็ญเนี่ยเขาบอกว่า นั่งรอพระอาจารย์อยู่ที่ศาลาลงทาน เป็นที่จอดรถด้วยเป็นโรงทานด้วย เขาบอกว่านั่งอยู่แล้วจิตมันเกิดเป็นสมาธิมีความรู้สึกว่าที่วัดเนี่ย มีบ่อน้ำมีบ่อน้ำโบราณอยู่แต่ไม่รู้อยู่ณจุดไหน เขาบอกว่าเป็นความรู้สึกขึ้นมาเฉยๆ แล้วก็ในบ่อน้ำนี้ ดูตอนนี้ถูกปิดอยู่ แต่ข้างล่างนะมีน้ำน้ำใส แล้วก็มี ลักษณะเหมือนพระพระพุทธรูปทรงเครื่อง หรืออาจจะเป็นเทวรูปที่ทรงเครื่องเป็นเทวดาก็ไม่ทราบ เป็นแบบยืน มีเครื่องทรงต่างๆมีชฎามี สนับเพลามีสังวาลมีข้อมืออะไรอย่างนี้ต้น แล้วมือเนี่ยถือพระขรรค์ เป็นดาบสองคมอย่างนั้น อาตมาก็ไม่รู้เหมือนกันโยมเขามีนิมิตอย่างนี้ เขาถามเราเราก็บอกไม่ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะมีอะไรตรงไหนแต่ว่าเคยมีในช่างสมหวังเนี่ยเขาฝัน ว่าตรงด้านหลังนั้นมีบ่อน้ำ อืม โยมเขาก็พูดต่อว่าใน ในนิมิตของเขาเนี่ยเขารู้สึกว่าตรงนี้เป็น บ่อน้ำโบราณแล้วก็มีของสำคัญเก็บอยู่ด้านล่าง เราก็เลยอธิบายไปบอกว่า ตอนที่มาสร้างเนี่ยมันเป็นท้องนา ถ้าสมมุติว่ามันเป็นบ่อน้ำโบราณจริงๆก็น่าจะ โดนก็อาจจะถูกแผ่นของก้อนศิลาแลงขนาดใหญ่และปิดทับไว้ อาจจะเป็นไปได้ถ้าเปิดก้อนศิลาแลงตรงนี้ออกมาได้ก็อาจจะมีบ่อน้ำที่จริงอยู่ก็ได้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยณเวลากลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ก็ด้านหลัง ยังไม่ได้ขุดต่อ ขุดออกมาบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่ายังไม่ทันจะเสร็จ แล้วก็ถมดินเป็นเป็นเหมือนสระน้ำไว้ถมไว้รอบข้าง พอดีกับว่าเข้าหน้าฝนพอดีแล้วก็ฝนตกหนัก น้ำก็ขึ้นมาหลายเมตร ไม่สามารถที่จะทำอะไรต่อได้ก็เลยยังยังไม่ได้ดำเนินการพัฒนาต่อด้านหลัง คิดว่าถ้าหากว่าตรงนี้มีสิ่งพิเศษจริง อาตมาเองก็คิดว่าจะหาฤกษ์หายามดีๆทำการสักการะ บูชาพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์ บอกกล่าวเทพเทวดาเจ้าที่เจ้าทางพญานาคราชอย่างนี้เป็นต้น ขออนุญาตในการที่จะ สูบน้ำออกแล้วก็จะ ลองใช้รถแบ็คโฮ มาขุดลอกดู ว่าถ้ามีก้อนศิลาแลงก็ลองเปิดดู ค่อยๆเปิดคือจะจะไม่ตักด้วยความรุนแรงกลัวว่าถ้าเกิดว่า มีบ่อน้ำจริงๆก็จะทำให้ปากบ่อชำรุดได้ ถ้าหากว่ามีจริง แล้วก็เทวดาท่านจะสงเคราะห์ให้ได้พบ สิ่งของที่มีความล้ำค่าอย่างนั้นจริง ก็คงจะเป็นเรื่องที่เป็นผลดีต่อพระศาสนาไม่น้อยเพราะว่า เราตั้งใจจะสร้างตรงนี้ให้เป็นพุทธสถานเป็นวัด เป็นที่ปฏิบัติธรรมเป็นที่ทำบุญของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ซึ่งก็ได้แต่หวังว่า หวังว่าสักวันหนึ่งอาจจะได้พบสิ่งนี้ แต่ว่ามีอีกประการหนึ่งที่โยมวันเพ็ญเขาบอกบอกว่า ในนิมิตของโยมเนี่ย รู้สึกว่า ตรงนี้มีความศักดิ์สิทธิ์สำคัญแล้วก็จะมีดวงไฟปรากฏขึ้นดวงไฟดวงใหญ่ปรากฏขึ้นด้วย ตรงนี้ก็ทำให้เรามาแปลกใจมากขึ้นเพราะว่า ตัวเราเองเนี่ยเคยเห็นดวงไฟ เห็นด้วยตัวเองเลยตอนตอนหัวค่ำ ซึ่งตอนนั้นเข้าใจผิดนึกว่าเป็นดวงจันทร์ แต่เรามองดูแล้วเอ๊ะมันทำไมดวงมันใหญ่กว่าดวงจันทร์ และที่สำคัญก็คือ วันนั้นมันไม่ใช่วันวันข้างขึ้น มันยังไม่ถึงเวลาที่พระจันทร์จะขึ้น แต่ทำไมมันมีดวงนี้ขึ้นมา จึงรู้ทันทีว่าอ้าวนี่ไม่ใช่ดวงจันทร์แล้ว พอจากนั้นปุ๊บปรากฏระยะเวลาเพียงแค่ไม่ไม่กี่นาทีก็ดวงนั้นก็หายไป อาตมาก็ได้เห็นด้วยตาตัวเองเป็นเป็นดวงขนาดใหญ่ เส้นผ่าศูนย์กลางก็ไม่น่าจะน้อยไม่น่าจะน้อยกว่าหนึ่งเมตรเป็นดวงกลมๆสีเหลืองขาวสว่าง <coughs> คราวนี้ก็เลยคุยให้กับคนในวัดฟัง ปรากฏว่า นายช่างสมหวังก็มาคุยให้ฟังบอกว่า พ่อของพระ ที่บวชอยู่ที่วัดเรา โยมเชษเป็นพ่อของพระดอย เป็นเป็นคนที่ตำบลหนองอ้อเอง เขาบอกว่าเคยมาวัดในช่วงกลางคืน ก็ตามภาษาของ ชาวบ้าน ก็มีการหากบหาเขียดหาปลาหาหนูหานกอะไรไปเรื่อยเปื่อย ช่วงกลางวันก็ทำนาไปตอนกลางคืนก็ หาลำไพ่พิเศษ ปรากฏมาที่วัดก็เห็นดวงปรากฏขึ้นอย่างนี้ลอยขึ้นจากพื้น เป็นดวงกลมๆลอยขึ้นแล้วก็ลอยไปทาง ด้านหลังกุฏิของพระลูกชาย พอฟังอย่างนี้แล้วปฏิปต่อแล้วก็รู้สึกว่า ถึงแม้ว่ามันจะรู้ไม่พร้อมกันเห็นไม่เหมือนกันแต่ว่าเรื่องราวมันมามีจุดเชื่อมโยงต่อกันจากคนหลายๆคน คนนี้เห็นอย่างหนึ่งคนนี้เห็นอย่างหนึ่งคนนี้รู้อย่างหนึ่งคนนี้ทราบอย่างหนึ่ง แต่ว่ามันมีจุดที่ตรงกันเป็นบางสิ่งบางอย่าง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจแล้วก็น่าติดตาม อาตมาเองก็คิดว่า เป็นความหวังอยู่ว่าถ้าหากว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาทั้งหลายจะเปิดให้ ได้นำทรัพย์สินสมบัติอันมีค่านี้มาเป็นประโยชน์แก่พระศาสนาก็คงจะ เมตตาสงเคราะห์เปิดทางให้ ทางนี้ก็จะรอดูจังหวะที่สมควรในเวลาต่อไป
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ธรรมะโดยพระอาจารย์ธัมมานุสรณ์ด้วยนะคะ กราบโมทนาสาธุค่ะ